หาสากันลูกต้องเข้าใจนะว่า พระพุทธเจ้าเกิดในตระกูลราชาพระมหากษัตริย์ ต้องคู่กัน ระหว่างชาติศาสนาและสถาบันราชาพระมหากษัตริย์ถ้าไม่มีก็คือพุทธศาสนาไม่สมบูรณ์ เหมือนกับประเทศอื่นดังที่ลูกเห็น อย่างนั้นสถาบันราชาพระมหากษัตริย์เราจะต้องเข้าไปดูแลรักษาเท่าที่เราจะดูแลได้ตามสติกำลังปัญญาของพวกเรา เราเกิดมาในท่ามกลางพุทธศาสนาก็ถือว่าเป็นมหาบุญมหากุศลอันยิ่งใหญ่ ถ้าเราไม่รักษามูลมรดกตัวนี้ ลูกลองพินิจพิจารณาใจของลูกดูว่าลูกเป็นคนดีหรือเป็นคนเลว ลูกดีจะต้องรักษามูลมรดกของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ ลูกที่เลวก็ทำลายมูลมรดกของผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่อวดว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐกว่าครูกว่าบากว่าพ่อกว่าแม่กว่าศาสดาของตัวเองนั่น หากเป็นอย่างนี้ส่วนมากพุทธศาสนาจึงค่อยซบเซาไปซบเซาไปดังที่เห็นเจริญแต่วัตถุก่อสร้าง ป่าเขาลำเนาใบหน้าจะร่มรื่นด้วยป่าไม้ด้วยเงื้อมผาด้วยถ้ำด้วยภูเขากลับเป็นที่ตั้งของสิ่งก่อสร้างที่เลอะเทอะทั่วโลกดินแดน ดังที่ลูกเห็นคิดว่าสิ่งนี้จะสามารถทำให้พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองหรือ พินิจพิจารณาไตร่ตรองเอาพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนสอนขึ้นแต่ละบทแต่ละบาทก็สอนเรื่อง การที่ละกิเลสละความชั่วละชั่วทำดีละชั่วทำดีศีลของวาตปฏิกาก็ไม่ด่างเพราะด้วยศีลห้าศีลของนักปฏิบัติธรรม ก็ไม่เคยด่างเพราะด้วยศีลแปด ศีลของสามเณรก็ไม่ได้ด่างเพราะด้วยศีลสิบศีลของพระก็ไม่ให้ด่างเพราะด้วยศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อ มีความสำเนียกดูใจของตัวเองตลอดด้วยความละอาย เราอยู่เราสบายเขากราบเขาไหว้เพราะมูลมรดกของผู้เป็นพ่อไม่ใช่ว่าตัวเองเลิศตัวเองประเสริฐถ้านึกตรึกตรองได้แบบนี้พุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง พระก็จะทรงมรรคทรงผลทรงอรหัตผลดังที่พุทธเจ้าทรงตรัสแก่อานนท์ว่าอานนท์ตราบใดมีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์นะอานนท์มรรคแปดก็คือศีลสมาธิปัญญาศีลของโยมก็ต้องสมบูรณ์ด้วยศีลห้า ศีลของผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมก็ต้องสมบูรณ์ด้วยศีลแปดสามเณรศีลสิบแล้วก็พระสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อสมบูรณ์บริบูรณ์ศาสนาพุทธจึงจะเจริญรุ่งเรืองเหมือนครั้งแต่ในอดีตกาล มรรคผลปณิพพานก็สว่างไสวอยู่ตลอดตลอดตลอดกาลเวลาไม่จำกัดกาลเวลา ไม่ว่าวันนี้ปีนี้เดือนนี้ หรือปีไหนต่อไปต่อไปถ้ามีผู้ประพฤติปฏิบัติตามมรรคแปดโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ฟัง แล้วก็น้อมก็ไปใส่ใจของตัวเองพินิจพิจารณาไตร่ตรองให้ดีว่าเราเป็นชาวพุทธแท้หรือเป็นชาวเปรตชาวผีหรือเป็นชาวพุทธเทียมดูใจของตัวเองนั้นมีความเคารพเทิดทูนในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์หรือไม่ และดูใจได้ว่าเคารพแล้วมีความ ละอายไหม กล้า ที่จะสละชีวิตเพื่อพ่อไหม กล้าที่จะโสสุดโสเป็นโสตายเพื่อพ่อไหมเลือดทุกหยด บูชาพ่อได้ไหมชีวิตทั้งชีวิตบูชาพ่อคือพระพุทธเจ้าได้ไหมดูใจของตัวเองนะ ถ้า สามารถทำได้ก็แสดงว่าเราเป็นลูกแท้ ถ้ายังทำไม่ได้ก็แสดงว่าเราเป็นลูกเทียมก็แค่นั้นวัดกันที่ตรงนั้นตรงที่สละชีวิตให้กับผู้เป็นพ่อได้ไหม เราจะเข้าใจเรื่องศาสนา นี่เรียกว่าอาจารศรัทธาอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ติตองให้ดีลูกพิจารณา ให้มันเข้าใจลึกฝังลึกฝังแน่นลงในใจนู่นให้มันถึงใจนู่นลูกจึงจะสามารถเป็นรู้จักธรรม หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์และรู้จักการประพฤติปฏิบัติที่ถูกต้องดีงามตามหลักคำสอนของผู้เป็นพ่อและลูกก็จะมีความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคต